ฝันเห็นช้างทั้งโขลง หรือฝันเห็นช้างหลายตัวอยู่รวมกัน ทำนายได้ว่าความร่ำรวยมหาศาลจะมาสู่ท่าน ถ้าฝันเห็นช้างเพียงตัวเดียว ทำนายได้ว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ และหาเลี้ยงชีพด้วยรายได้ที่แม้จะไม่มากมายนัก แต่ก็สม่ำเสมอและมั่นคงค่ะ ฝันว่าเอากล้วยหรืออ้อยป้อนส่งให้ช้างกิน ท่านจะได้รับการยกย่องจากผู้คนในชุมชนที่ท่านอาศัยอยู่ เพราะความเมตตากรุณาคอยช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าท่านอยู่เสมอนั่นเองค่ะ แต่ถ้าฝันว่าตกช้าง หรือโดนช้างเหยียบ หรือโดนช้างไล่ ทำนายได้ว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากผู้ใหญ่นำภัยมาสู่ตัว หรือการปองร้ายจากศัตรูที่เหนือกว่าค่ะ ถือว่าเป็นฝันร้ายค่ะ ที่แก้ความฝันให้หมั่นสร้างความดี นั่งสมาธิแผ่เมตตาไปยังเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ถ้าฝันว่าได้ขี่ช้าง ทำนายได้ว่าท่านจะได้ครอบครองทรัพย์สมบัติประเภทที่เป็นรากฐานอันหนาแน่นมั่นคงที่สุด จะได้รับการยกย่องที่ท่านมีเกียรติคู่ควรที่จะได้รับ ท่านจะสามารถควบคุมจัดการกิจการงานทางด้านธุรกิจให้เป็นไปตามปรารถนาทุกอย่าง ทุกสาขา ทุกเรื่อง และทุกแผนก คำพูดของท่านจะเป็นเสมือนวาจาสิทธิ์ภายในบ้านค่ะ ดวงความรัก ท่านที่ยังโสด ท่านจะได้พบคนถูกใจในต่างแดน และกำลังก่อเป็นความรัก ดูท่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ท่านที่มีคนรักคู่ครองแล้ว ช่วงนี้ความมีเสน่ห์ของท่านจะโดดเด่นมาก จนทำให้คนรักของท่านเริ่มมีอาการหึงหวงค่ะ ดวงการงานการเงิน จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินจากท่าน ก่อนที่ท่านจะให้ ท่านต้องพิจารณาและไตร่ตรองให้ดีๆค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีค่ะ เลขเด็ดเลขมงคล หนึ่งเก้า สองสอง สามเก้า เจ็ดห้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสามเก้า สามศูนย์เก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ